สวัสดีทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอคู่มือการใช้งาน สถานการณ์จำลองบนคอมพิวเตอร์ของ phet การพัฒนาสถานการณ์จำลองบนคอมพิวเตอร์ของกลุ่มวิจัย phet ในรูปแบบของภาษาไทย และการสร้างคู่มือการใช้งานแบบวิดีโอประกอบคำบรรยายนี้ดำเนินการโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ กลุ่มวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายใต้การสนับสนุนโดย สำนักงานเลขานุการ กองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือสถานการณ์จำลองบนคอมพิวเตอร์ของ phet ในรูปแบบภาษาไทย เรื่อง สภาพขั้วของโมเลกุล ที่สามารถเปิดใช้งานแบบออนไลน์ หรือดาวน์โหลดไว้ใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ฟรี ที่เว็บไซต์ของกลุ่มวิจัย phet โดยสถานการณ์จำลองเรื่องนี้ ประกอบด้วยหน้าต่างการใช้งานย่อยจำนวน สาม หน้าต่าง ได้แก่ หน้าต่างสองอะตอม หน้าต่างสามอะตอม และหน้าต่างโมเลกุลจริง
ในหน้าต่างย่อยที่หนึ่งเป็นส่วนของสองอะตอม ซึ่งในการทดลองส่วนนี้เป็นการสังเกตผลลัพธ์ของสภาพขั้วของพันธะของอะตอมจำนวนสองอะตอม โดยค่าพารามิเตอร์หรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้ที่สามารถปรับค่าได้ คือค่า electronegativity ของทั้งสองอะตอม ท่านสามารถปรับค่า electronegativity ให้มีค่าน้อยหรือมากได้โดยการคลิกและลาก เพื่อปรับค่า electronegativity ตามที่ท่านต้องการ การแสดงผลในหน้าต่างนี้ ท่านสามารถเลือกให้แสดงมุมมอง โดยให้แสดงขั้วของพันธะ ประจุแต่ละส่วน หรือสภาพของพันธะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเลือกพื้นผิวให้ไม่แสดงพื้นผิว ให้แสดงพื้นผิวเป็นศักย์ไฟฟ้า โดยสีน้ำเงินเป็นศักย์ไฟฟ้าด้านบวก และสีแดงเป็นศักย์ไฟฟ้าทางลบ รวมไปถึงยังแสดงพื้นผิวความหนาแน่นของอิเล็กตรอน โดยสีขาวแสดงความหนาแน่นของอิเล็กตรอนที่มีอยู่น้อย และสีดำคือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนที่มีอยู่มาก รวมไปถึงท่านยังสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดสนามไฟฟ้า ก็ได้ หากท่านต้องการล้างค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่ได้กำหนดไปแล้วนั้น เพื่อเริ่มต้นการทดลองใหม่อีกครั้ง ให้ทำการกดที่ปุ่ม Reset All ค่าตั้งต้นของสถานการณ์จำลองก็จะกลับมาอีกครั้ง ในหน้าต่างย่อยที่สอง เป็นส่วนของ สาม อะตอม ซึ่งในการทดลองส่วนนี้เป็นการสังเกตผลของสภาพขั้วของโมเลกุลของอะตอมจำนวน สาม อะตอม โดยค่าพารามิเตอร์หรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้ที่สามารถปรับค่าได้ ได้แก่ ค่า Electronegativity ของทั้ง สาม อะตอม ท่านสามารถปรับค่า Electronegativity ได้เช่นเดียวกับ สอง อะตอม โดยการคลิกและลาก เพื่อให้ได้ค่า Electronegativity ที่ต้องการ การแสดงผล ท่านสามารถเลือกมุมมองให้แสดงขั้วของพันธะ ขั้วของโมเลกุล และประจุแต่ละส่วนได้ และนอกจากนี้ท่านยังสามารถเลือกเปิดหรือปิดสนามไฟฟ้าก็ได้ หากท่านต้องการล้างค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่ได้กำหนดไปแล้วนั้น เพื่อเริ่มต้นการทดลองส่วนนี้ใหม่อีกครั้ง ให้ทำการกดที่ปุ่ม Reset All ค่าตั้งต้นของสถานการณ์จำลองก็จะกลับมาอีกครั้ง ในหน้าต่างย่อยที่สาม เป็นส่วนของโมเลกุลจริง ซึ่งในการทดลองส่วนนี้เป็นการสังเกตผลลัพธ์สภาพขั้วของโมเลกุลของโมเลกุลที่มีอยู่จริงในชีวิตประจำวัน โดยค่าพารามิเตอร์หรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้ที่สามารถปรับค่าได้ คือชนิดของโมเลกุล ท่านสามารถเลือกชนิดของโมเลกุลโดยการคลิก และเลือกชนิดของโมเลกุลตามที่ต้องการ การแสดงผล ท่านสามารถเลือกให้แสดงขั้วของพันธะ ขั้วของโมเลกุล ประจุในแต่ละส่วน ค่า Electronegativity ของแต่ละอะตอม และชื่อของอะตอม นอกจากนี้ ท่านยังสามารถเลือกการแสดงพื้นผิว ให้ไม่แสดง แสดงศักย์ไฟฟ้า ซึ่งในส่วนของศักย์ไฟฟ้านี้ ท่านสามารถเปลี่ยนสีได้โดยการคลิกที่ Option และเลือกโมเลกุลจริงให้เป็นสีรุ้ง รวมถึงให้แสดงความหนาแน่นของอิเล็กตรอน หากท่านต้องการล้างค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่ได้กำหนดไปแล้วนั้น เพื่อเริ่มต้นการทดลองส่วนนี้ใหม่อีกครั้ง ให้ทำการกดที่ปุ่ม Reset All ค่าตั้งต้นของสถานการณ์จำลองก็จะกลับมาอีกครั้ง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นการใช้งานสถานการณ์จำลองบนคอมพิวเตอร์แบบมีปฏิสัมพันธ์ เรื่อง สภาพขั้วของโมเลกุล ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาศึกษาและเยี่ยมชมวิดีโอคู่มือในการใช้งานสถานการณ์จำลองบนคอมพิวเตอร์ของ phet นี้ สวัสดีค่ะ